Inspiration ของดิฉันในการทำงานนะคะ คือการทำให้โรงเรียนเป็น 7-Eleven แห่งการเรียนรู้ โรงเรียนมีความพร้อมในการให้บริการด้วยความน่าสนใจ มีความหลากหลาย และมีความประทับใจทุกครั้ง ความท้าทายในการบริหารจัดการสถานศึกษา คือการที่ดิฉันได้มาปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนพื้นที่พิเศษที่เป็นพื้นที่เกาะ ที่มีความหลากหลายทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม รวมถึงมีความยากลำบากในการเดินทาง และมีค่าครองชีพที่สูง ในความมืดมนของคำว่าอุปสรรค หากมีใจในการสร้างย่อมมีแสงสว่างในการพัฒนาเสมอ โรงเรียนทีปราชพิทยา มีนักเรียน 2,140 คน นักเรียนมีความถนัดและมีความสามารถที่แตกต่างกัน ทำให้โรงเรียนได้มีการพัฒนาหลักสูตรและกิจกรรมที่มีความน่าสนใจ ที่ช่วยส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณภาพในยุคปัจจุบันได้ โรงเรียนทีปราชพิทยา เน้นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการจากทุกภาคส่วน โดยมีการจัดการเรียนรู้แบบพหุปัญญา โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบเชิงรุก พร้อมทั้งการพัฒนากระบวนการคิด โดยใช้กระบวนการ coding เป็นนวัตกรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และสมรรถนะที่ดี สามารถต่อยอดในการสร้างรายได้ และการประกอบอาชีพ พร้อมจะเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติอย่างยั่งยืน การศึกษาเพื่อผู้เรียนที่หลากหลาย การศึกษาสำหรับทุกคน การศึกษาที่โรงเรียนทีปราชพิทยา Education for Variety Learners Education for Everyone Education at Theeparatpittaya.